สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กินเที่ยวสวยใสบายป๋อมแป๋มจะมาสอนการโหลดแอป เพื่อไปไลฟ์สดใน YouTube นะคะสำหรับ คนที่ต้องการไลฟ์ถ้าคนติดตามไม่ถึง หนึ่งพัน คนนะคะ สามารถไลฟ์ได้นะคะ โดยใช้แอปนี้นะคะ เราไปที่ Play Store นะคะ หลังจากนั้นไปที่ ปุ่ม search หานะคะ ด้านบนนี้นะคะทุกคน แล้วพิมพ์คำว่า P R I S M A L I V E นะคะ หลังจากนั้นกดค้นหาได้เลยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะทุกคน นี่นะคะอ่ะ แล้วก็กดติดตั้งเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นรอเขาดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าใช้งานยังไงนะคะทุกคน โอเคนะคะ เมื่อเราโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้หน้าตาแอปเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน สีดำๆเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเรากดเข้าไปใช้งานเลยจ้ะมานะคะ จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะคะสำหรับแอปนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้คือตัวนี้ปุ๊บ นะคะ ก็คือหมวดของสติกเกอร์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะอ้าวใครอยากจะใส่แว่น ใครอยากจะเป็นแมว ใครอยากจะเป็นปลาอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถเลือกใส่ได้ตามชอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพพื้นหลังนะคะ ภาพพื้นหลังนะคะ ต่างๆนะคะ นี่ใครอยากแบบเออ เวลาไลฟ์ ใส่แล้วมีผีทรงผีเสื้อบินเราก็เลือกนะคะ เนี่ยเราก็เลือกเป็นภาพพื้นหลังนะคะ ต่อไปใครอยากมีคำว่า thank you ใครอยากมีคำว่าเชียร์ให้ก็คลิกไปนะคะ มันก็จะไปขึ้น มันก็จะไปขึ้นเวลาเราไลฟ์นะคะทุกคน อ่ะนะคะ นี่เห็นไหม hi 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 นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะคะ ขึ้นแบบเมื่อกี้เลยนะคะ น้องหมา อันนี้ก็จะเป็นตัวอักษรนะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะ เวลาเราจะพิมพ์จะเขียนเนี่ย เห็นไหมเราจะเขียนเราก็เขียนได้นะคะ ทุกคนเวลาเราไลฟ์นะคะ เราก็เลือกเขียนได้แล้วก็ลบได้นะคะอันนี้เลือกสีได้นะคะ มีการ เวลาเราจะไลฟ์ด้วยแล้วก็พิมพ์กับเพื่อนๆด้วยเราก็สามารถเลือกได้นะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราเลือกทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็กดคำว่า ready นะคะ แล้วก็มาแก้ไขตรงนี้นะคะ นี่แก้ไขคำพูดวันนี้ว่าจะเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อะไรก็ว่าไปนะคะทุกคน นะคะ เมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่ตรงนี้เลยค่ะทุกคน Go Live เห็นกันชัดหรือเปล่า เนี่ย Go Live กดตรงนี้เลยนะคะ Go Live นะคะ ซึ่งป๋อมแป๋มไม่ได้ไลฟ์ป๋อมแป๋มก็ยังไม่ได้กดนะคะ แล้วก็พอตอนจบไลฟ์นะคะ ก็กดคำว่า End ทางขวามือบนนะคะ แล้วเขาก็จะเซฟให้เราเรียบร้อยเลยค่ะสำหรับแอปนี้ใช้งานไม่ยากนะคะ ใครที่สงสัยตรงไหนนะคะ ก็สอบถามป๋อมแป๋มเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้ป๋อมแป๋มขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าสงสัยตรงไหนนะคะ ทิ้งคำถามไว้ใต้ อ่า YouTube ที่ป๋อมลงนะคะ เดี๋ยวป๋อมจะกลับมาตอบให้สำหรับวันนี้ป๋อมแป๋มไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ